โอ้โดนอีกแล้วกูไม่รอดแน่ๆชีวิตนี้ชีวิตนี้ฉันไม่น่าจะรอดฉันไม่น่าจะรอด กระจูบสูงเกิน กู ไม่รอดผมบอกเลยว่าไม่รอดผมขอไปตายใกล้ๆนะจ๊ะขอเฮ้ยน้ำนี่นาน้ำนี่นาผ่านสามร้อยซับมาแล้วขอบคุณทุกๆยอดวิวและยอดซับที่โตขึ้นเรื่อยๆเรากำลังจะถึงครึ่งทางแล้ว เอาละครับผมก็กราบสวัสดีด้วยนะผมตอนนี้ผมเวฟนะนะผมในเกม Minecraft One Block Survival กันอีกแล้วนะผมซึ่ง เปิดคลิปมาอะไรวะเนี่ยมอนเกิดเฉยครับผมพ่อมดแม่มดเกิดพ่อมดแม่มดเกิดเฉยเลยพ่อมดแม่มดเกิดเฉยเลยสงสัยบ้านจะมืดไปนะผมเห็นมันเดินมาจากทางบ้านเนาะบ้านน่าจะมืดไปแน่ๆเลยวะปักไฟเพิ่มอีกทีนึงอือหือ อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวนะในบ้านยังไม่ได้ปักไฟอ๋อปักแล้วนี่เออโอเคโอเคไม่มีอะไรโอเคผมวันนี้เราจะมาขุดกันต่อนะครับผม แต่ก่อนอื่นเลยนะผมก่อนอื่นเลยนะผมผมได้ เตรียมการมาแล้วนะผมคือผมก็นะจาก เอ่อคลิปก่อนนู้นนะครับผมที่แบบ มีไอไอ ไอไอไอปลากระโฮเกิดนะครับผมเออจะเรียกว่าไงวะนั่นแหละไอคลิปที่มันมีปลากระโฮเกิดนะผมผมก็เลยแบบเตรียมการนะผมเลี้ยงกงเลี้ยงไก่นะผมเพื่อที่เราจะได้แบบ นะทำลูกธนูเก็บไว้เพื่อนะผมคือแบบเพื่อแบบนะเกิดเดี๋ยวมันจะแบบเพื่อเดี๋ยวมันจะแบบบินได้ฉิบนะผมเกิดมันหลุดมือเราไปแล้วบินได้นะผมคือที่เจอมานั่นน่ะทุกรอบมันยังไม่เคยหลุดมือเราไปได้นะผมแต่ถ้าเกิดว่าครั้งใดครั้งหนึ่งมันหลุดมือเราไปได้แล้วก็ บอกเลยว่าเกาะพังนะผมถ้าไม่มีธนูโอเคเพราะฉะนั้นเราจะมีธนูติดไว้นะครับผม สามสิบเก้าลูกเหลือแร่ครับโอเคเดี๋ยวเราจะไป ขุดกันต่อเลยแล้วกันเนาะอืมน่าขุดกันต่อนะผมเนื่องจากว่าเราก็ไม่ได้มีอะไรทำนอกจากนี้นะผมเราจะดำเนินหน้าขุดกันต่อนะผมสำหรับ Nether นะผมขุดกันต่อไปเลยเพราะว่าก็ยังไม่ได้ไปไหนครับผมยังอยู่กันที่ Nether ต่อนะผมขุดไปเลยต่อจาก หกพัน บล็อกนะครับผม ได้เพชรด้วยวะสวยงาม โอเค มาดูกันว่าวันนี้จะไปถึงเท่าไหร่นะครับ ใกล้จะจบแล้วนะผมพยายามรีบจะพยายามที่พยายามรีบๆดันซีรีส์นี้ให้จบนะครับผมเออแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มซีรีส์ใหม่กันนะครับผมโอ้โหงดงามไปเลยโอเค let's go ไปเลยดิวะ มาแม็กมาสลามมาก่อนหนึ่งครับผมสวยมาแยกล่างมาแยกล่างมาบอกเรารอบนี้กูไม่กลัวรอบนี้กูไม่กลัวรอบนี้กูไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวบางตียากนะบางทีบางทีก็อยากได้เมาส์มาเล่นนะผมอืมผมว่าจะซื้อเมาส์อยู่แหละ เพราะว่าจะซื้อเมาส์เอามาเล่นอยู่นะผมอื้อหือลงทุนเกินไอ้มีข่าวตัวนี้ผมขอฟันได้ไหมทุกคนไอ้มีข่าวตัวนี้ผมขอฟันได้ไหมทุกคนถ้าเกิดทุกคนอนุญาตทุกคนคอมเมนต์บอกผมเลยนะผมอยากจะฟันมากมันเกะกะผมมากๆเลยอะนะแรกๆก็คึกอะหลังๆก็ ไร้ค่านะผมหลังๆก็ไร้ค่านะครับผมโอเคได้เพชรกับแอปเปิลทองมาวะผมไม่อยากจะเสียเพชรกับแอปเปิลทองไปนะผมเพื่อจะตายอะไรอย่างนี้เออเฮ้อ นี่ไงล่ะเกิดอีกแล้วไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดกบอกเลยว่าไม่ได้แดก ต่อไป ซอมบี้พิกแมนอ่า เอาไงดีนะ ถามว่าฟันไปเลยดีไหมอ่ะ เออเลี้ยงไว้ก็ไม่ไม่ดีนะผมเลี้ยงไว้ไม่ดีฟันไปเลยแล้วกันโอเคจะว่าไปนะผมเรายังไม่ได้ไป Nether กันเลยนะเนี่ยเออว่ะเรายังไม่ได้ไป Nether กันเลยนะผมเอาไว้ คลิปหน้าดีกว่าเออคลิปหน้าเราลองไป Nether กันดูนะผมถ้าเกิดว่าคือไม่ต้องคลิปหน้าหรอวะคลิปนี้หรอวะมามามาคลิปนี้แหละผมอยากรู้เหมือนกันนะผมว่า แบบ คือยังไงอะ คือแบบเรายังไม่เคยไป Nether กันสำหรับเกาะเกาะนี้เลยนะทุกคนเออผมว่าน่าสนใจวะแต่ว่าผมขอแบบ เอาแบบ เอาแบบเอาแบบ เอาแบบอย่างเงี้ยก่อนใจเย็นนะเอาแบบเขาเรียกว่า แปะๆไว้ก่อนอ่ะเออลองดูก่อนลองดูผมจะลองเข้าไปแวบหนึ่งแล้วก็กลับออกมานะผม ผมกลัวจะตายจัง ตั้งใส่เท่าไหร่นะ หนึ่งสอง สามโอเคโอเคถูกละ อือฮึอือฮึแล้วก็ตรงนี้กับตรงนี้โอเคแล้วเดี๋ยวไปเอามาอีกสอง ถูกโอเคถูกถูกถูกสองแล้วก็ไฟแช็กเอามาอีกสองแล้วก็ไฟแช็ก เอามาอีกสองแล้วก็ไฟแช็กเดี๋ยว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 เอา obsidian มาอีกสองโอเคมีเยอะมีเยอะไม่ต้องกลัว เออโอเคอ่าฮะเอาคอสองพอจ้ะคอส ไม่เป็นไรหยิบไปให้หมดเลย แล้วก็ไฟแช็กนะผมไฟแช็กผมอยู่ไหนวะเนี่ย ในนี้มีปะ โอเคมีไฟแช็กสวยงาม วางไปปึ๊บ ปึ๊บโอเคน่าจะไปได้นะเนี่ย ไม่รู้ว่าข้ามไปแล้วจะเป็นยังไงนะผม เก็บของแป๊บ กลัว มากๆเลยแหละเธอ ครั้งแรกสู่การไป Nether สำหรับเกาะนี้ โอ้ย มา โอ้ ก็คือเจอแก๊สจริงๆด้วย ก็คือ อย่านะ ไม่ ไม่ โอ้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 เสร็จผมก่อนเสร็จผมก่อนก็คือ เออ ยังได้ยินเสียงตัววะยังได้ยินเสียงตัว skeleton เต็มหมดเลยเอ่ม ก็คือว่า คือผมจะบอกนะผมก็คือว่า ไม่มีอะไร พิเศษนะผม คือผมนึกว่ามันจะเป็นแบบเกาะ Nether อะไรอย่างเงี้ย มันก็คือ มันก็คือ Nether ปกติที่โลกปกติมีนะผม นั่นแหละที่ผมจะแวะมาดูนะผม มันก็ไม่ได้มีอะไร นะ โอ้ กูวางผิดช่องไหมเนี่ยเพื่อน เดี๋ยวกูต้อง แปะแป๊บนึงนะ เออ แบบ Skyblock บาง map ผมเคยเล่นนะผมแบบพอไป Nether แล้วมันจะเป็นแบบ Nether เป็นแบบเกาะเลยนะผมสำหรับคนสร้าง map เขาทำมานะครับผม เออ แต่ว่าสำหรับอันนี้มันเป็นแบบ Nether แบบ Nether แบบโลกปกติเล่นชีวิตรอดนะผม ก็ไม่มีอะไรพิเศษนะผม เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้ลุยกันนะครับ เนี่ยผมบอกแล้วผมอยากจะฆ่ามันมาก ผมแค่แวะไปดูแป๊บหนึ่งเนาะ แล้วก็ กลับมาขุดต่อนั่นเอง Diamond Pickaxe เรากำลังจะซีแง่แล้วนะผม น่าจะได้เลิก craft ใหม่แล้วแหละ ฮีฮีฮี enchant ด้วยแหละประเด็นนะจ๊ะ เวลมี ยี่สิบห้า ไหวอยู่ แต่ว่า ชั้นหนังสือไม่มีเช่นเดิม เครียด มันไม่มีอ้อยอะทุกคน มันไม่มีอ้อย มันก็ทำกระดาษไม่ได้ ทำกระดาษไม่ได้ก็ทำชั้นหนังสือไม่ได้อยู่เนาะ เฮ้ย ดีเอ็น ว่ะ สิบทับสิบ เฮ้ย ไม่คิดจะมา เฮ้ย ไม่คิดว่าจะถึงนะครับผม หกสองห้าเก้า ครับผม ประมาณนี้นะครับผม เฮ้ย สิบทับสิบ ดินแดนสุดท้ายแล้ว นี่กูเพิ่งรู้ตัวไม่ใช่ คือกูเพิ่งดีใจ ดินแดนสุดท้ายแล้ว เฮ้ย ดีเอ็น นี่กูเดินทางมาถึงดินแดนสุดท้ายแล้วนะเนี่ย โอ้ กูไม่คิดว่ากูจะมาไวขนาดนี้วะ โอ้โห ไม่คิดนะครับผมว่าจะมาไวขนาดนี้ คือแบบนึกว่าจะแบบอีกสัก part หนึ่ง โอ้ my goodness มาไวขนาดนี้น่าจะได้เลิกจบไวนะครับผม โอ้โห มาดูกันว่าต่อเลยนะผมต่อเลยนะผมสำหรับ ดี เอ็น มาดูกันว่า มันจะมีอะไรพิเศษที่แน่ๆก็คือมี Enderman เนาะแล้วก็ Ender Dragon นะครับผม ซึ่งคิดว่า Ender Dragon เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ คิดว่า Ender Dragon ไม่น่าจะมาโผล่ในที่แบบนี้อยู่แล้วนะผม น่าจะมีแต่ Enderman ซึ่ง ไม่รู้ว่ามีอะไร มันมีนี่ว่าลืมไปมันมีเกาะด้วยนี่ว่าเออผมลืมไปมันเวอร์ชั่นอะไรแล้ว ผมยึดติดกับอดีตมากเกินไปนะผมอย่างที่เคยบอกว่าผมไม่ได้เล่น Minecraft นานจะจัด มันมีเกาะมีแบบอะไรเรือบงเรือบินใช่ป่ะไอตรงไอที่แบบอัปเดตนานแล้วแหละนะแต่ผมมาไม่ทันนะผมเออลืมไปมันไม่ได้มีแค่บล็อก ดี เอ็น นี่ว่า มันมีอะไรต่างๆมากมาย ซึ่งมอนมันก็ไม่ได้มีแค่ Enderman ใช่จำได้ละจำได้ละ มันไม่ได้มีแค่ Enderman มันมี มันมีนี่ไงบล็อกตัวนี้แหละ มันมีบล็อกอันนี้แหละ นี่บล็อกอันนี้ อันนี้ปลูกได้นี่ว่า มันมีมอนที่อยู่ในบล็อกสีม่วงเนี่ย ผมไม่รู้จักชื่อมันนะทุกคน แต่ว่ามัน มันไม่ได้มีแค่ Enderman ว่ะ มันดูกันว่าเราจะเจอกันไหม สำหรับมอน หลักๆก็จะมีแค่บล็อกพวกนี้นะผม สามบล็อกวนไป บล็อก ดี เอ็น บล็อกม่วง แล้วก็ cobblestone แล้วก็อะไรดำๆเมื่อกี้ ไม่รู้คืออะไรอ่ะ คือผมอยากจะรู้นะผมว่า ว่าแบบเราจะต้องขุดไปถึงเมื่อไหร่ คือแบบมันไม่น่าจะมีจบเกมอะ แต่ผมอยากจะรู้ว่าแบบมันจะเป็นแบบเขต The End ไปตลอดทั้ง ทั้งต่อไปเลยหรือเปล่า คือแบบ คือแบบมันจะวนกลับไปที่เลเวลที่หนึ่งไหม หรือแบบเลเวลสิบค้างตลอดทั้งเกมเลยหลังจากนี้นะครับผม นั่นแหละน่าสนใจนะ เออ น่าสนใจนะผม น่าสนใจ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะผมว่า ว่าแบบเราขุดไปเรื่อยๆอ่ะ เออ นะ เอาสักดูความเหมาะสมก่อนนะผมประมาณ หกพันสามร้อย บล็อกประมาณเนี้ยที่ยังอยู่ใน ดี เอ็น นะผม แล้วแบบจะพักการขุดไอ้ตรงเนี้ยนะผม จะพักเมื่อไหร่อ่ะ นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยดูความเหมาะสมนะผม คือผมอยากจะรู้แบบพอขุดไปเรื่อยมันจะมีแบบวนรอบไหมอะไรอย่างนี้ หรือแบบ หรือแบบก็มีแค่ ดี เอ็น เนี่ยไปตลอดเลยหลังจากนี้ ทุกคนเข้าใจปะ <sighs> นะ <coughs> อย่าลืมคอมเมนต์นะ เบื่อ มาวิ่งผ่านเป้าอย่างเงี้ย กำลังขุด obsidian อย่างเงี้ย วิ่งผ่านเป้าอ่ะ กระจกใช่ป่ะเมื่อกี้ มาว่ะ มาว่ะ มอน มอน ว้าว โอ้ไม่นะชิกา ไม่ ไม่ เบาเบา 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 อู้ สูงไป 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 แม่มึง พ่อมึง โอ้ โดนอีกแล้ว กูไม่รอดแน่ๆ ชีวิตนี้ ชีวิตนี้ฉันไม่น่าจะรอด ฉันไม่น่าจะรอด กระจูบ สูงเกิน กูมึง ไม่รอด ผมบอกเลยว่าไม่รอด ผมขอไปตายใกล้ๆนะจ๊ะ ขอ เฮ้ย น้ำนี่นา น้ำนี่นา แต่ว่าสูงขนาดนี้ จะรอดเหรอจ๊ะ อุ้ย รอดเฉยว่ะ เฮ้ย อย่าเพิ่ง เฮ้ย ตีได้ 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 ตีได้นี่หว่า ตีได้นี่หว่า เฮ้ย แม่งเอ้ย ไม่เอาอย่างนี้ โอ้โห โอ้โห ไม่ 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 ผมควบคุมจอยากอะ เฮ้ย เฮ้ย ผมควบคุมจอยากมากๆเลยนะทุกคน มากๆถึง มากๆที่สุด มันขึ้นมาแล้ว มันขึ้นมาแล้ว เดี๋ยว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 อย่ามาดิไปอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเพื่อนอย่าพึ่ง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 ขอร้องละอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะกูมีแอปเปิลทองแป๊บแป๊บกูเปิดเป้าแล้วกูตียากชิบเป่งเลยวะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะโอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวเจอกันธนูก็ได้นี่ว่าแต่กูขอกินก่อนกูขอกินก่อนกูขอกินก่อนมามันมาจนได้นะผมสำหรับมอนในนั้นมันโหดด้วยมันโหดด้วยมันมันมันเปิดเกาะมันเปิดเกาะมันเปิดเกาะมันโหดด้วยผมน่าจะต้องเตรียมการรับมืออีกแล้ววะเออมันบินใช่ไหมมันบินใช่ไหมมันบินได้มันบินผมจะเตรียมการรับมือโดยการโอเคได้ว่ะอย่างนี้เลยว่ะเราแบบง่ายๆอย่างนี้เลยข้างบนก็อืมตามสภาพนะครับผมปล่อยไปก่อนละกันขี้เกียจขุด <gasps> มาใกล้เกินโอเคขุดกันต่อนะครับผมมีเกาะอยู่วะยี่สิบสี่วินาทีจัดไปอย่างที่เคยบอกนะผมผมเคยบอกไปแล้วนะผมว่าแบบไม่ได้กลับมาเล่น Minecraft นานนะผมพวกอะไรที่มันอัปเดตใหม่ๆมานะผมก็จะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เนาะอย่างไอ้มอนตัวเมื่อกี้บอกเลยนะไม่ทันนะผมบอกเลยว่าผมไม่ทันนะผมผมไม่รู้ด้วยว่ามันมี skill แบบตีแล้วลอยได้นะกดตกใจหมดเลยแหละนะว้าวเจอ chest มีไออันนี้มันเป็นดอกไม้มีดอกไม้อันนี้ด้วยว่ะแล้วก็มีชุดเกราะเพชรมีชุดเกราะเพชรเลยนะเธอ <gasps> ยี่อืมไปมีคนจัดการเจ้าหมีให้แล้วนะครับผมทุกคนไม่ต้องไม่ต้องลำบากแล้วนะครับสำหรับการจัดการเจ้าหมีเนาะเออก็ไม่ลำบากอีกต่อไปแล้วนะครับผมก็ตรงนั้นขอเป็นดินวางซ้อนต่อแล้วกันนะจ๊ะเพราะว่ารู้สึกว่าดินมันเหมาะสมกับการอยู่ตรงนั้นนะเนาะซึ่งนะครับผมผมว่าผมต้องปักไฟเพิ่มแบบจัดๆว่ะมันมาจากไหนวะเฮ้ยมันมืดเหรอฮะมันมืดใช่ไหมโอ้โหหลังบ้านกูนี่ไงมืดตื้อๆเลยมืดตรงนี้ด้วยไหมเอาเอาให้หมดเลยไหมฮะเดี๋ยวปักให้แบบจุใจตรงนี้ก็มืดอ่ามืดมืดมืดนักใช่ไหมรอบบ้านยังไม่ได้ปักแหละจำได้ว่ารอบบ้านยังไม่ได้ปักฮะมืดนักใช่ไหมอย่างนี้ไม่น่าจะเกิดแล้วเนาะเฮ้ยไม่น่าจะเกิดแล้วเนาะแหมหัวใจจะวายตรงนี้ตรงนี้ก็มืดนี่หว่าตรงนี้ทางเดินตรงนี้เพื่อมันจะเกิดตรงนี้อ่ะปักไป <sighs> กูตกใจมากนะครับผม ผมบอกเลยว่าผมตกใจมากในใจนะ ผมว่ากูจะเสียเกาะเพชรไปแล้วนะ ตกใจมากๆนะครับผม โอเคครับผม งั้นคลิปนี้ผมต้องขอพักเบรกไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมก็เออ ใช้เวลามาพอสมควรแล้วนะผม แล้วก็เข้าสู่ The End เรียบร้อยแล้วนะผม เดี๋ยวเราจะมา เออมาสืบกันต่อนะผมว่ามันจะไป จบยังไงหรือสิ้นสุดยังไงหรือมันจะแบบจะวนลูปกลับมาเลเวลหนึ่งต่อหรือเปล่านะผมสำหรับการขุดไปนะครับผม ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ หกพันสี่ร้อยสิบสี่ บล็อกนะครับผมสำหรับวันนี้เราจะ stop คลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ซีรีส์นี้น่าจะใกล้จะจบเร็วๆนี้แล้วนะครับผมบอกเลยว่าซีรีส์นี้ก็น่าจะใกล้จบแล้วนะครับผมเออก็มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้คุยกันได้นะครับผมว่าแบบอยากดู map อื่นหรืออยากดูแบบผมเอาชีวิตรอดนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตอนผมลงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ see you.